คุณหมอวันนี้มาเรียน UnrealEngine คุณหมอคุณหมอนัทนะครับเป็นคุณหมอฟันมาเรียน
สวัสดีครับ ครับ
UnrealEngine ทำไมก็ไม่รู้ <laughs>
<laughs> จะไปใช้ทางการแพทย์ได้นะไม่แน่นะ
โอเค ก็ฝากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ติดตามผลงานใครที่ยังทำอยู่ ส่งงานมาดูกันได้บ้างนะครับ ต้องเซตแอนิเมชันเช็ค เช็ค sequence ไปก่อน แล้วเอา boolean มาใช้ is moving ไหม get มาแล้วก็ถ้า is move อันนี้คือ true ใช่ไหมอ่ะกลับไป อันกลับคือ dot true is moving is not อ่า compile ตอนนี้เราใช้ aiming ใช่ไหม
อืม
อ่า ทีนี้ก็ลองเดินลองเข้าไปในนั้นเดินดูครับ play เลย มันจะ aim เลย มันจะยกขาเลย มันจะยกแขนนะ ลองลองวิ่งดู อ่า คราวนี้อ่า แต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้ aim จะใช้ตอนเป้าเล็ง เราจะใช้ตอนสร้างตอนคลิกขวาอีก เวลาจะเล็งอ่ะ
อืม